กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ในเกม นินจานารูโตะกันอีกแล้วนะครับผมและ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ คนที่เข้ามาดูนะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ แล้วก็มีลิงก์นะครับ Discord นะครับ อยู่ใต้คลิปนะ ก็สามารถกดเข้ามาจอยมาพูดคุยนะครับ มาเอ่อแลกเปลี่ยนความรู้กันพูดคุยกับผมได้แบบส่วนตัวเลยนะครับใน Discord เนาะ โอเคนะครับ ซึ่งวันนี้ เราอยู่ในเกมนินจานะครับ ผมก็จะมารีวิวนะครับ เจ้าตัว ละคร ที่น่าจะแจกฟรีนะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ แจกฟรีในช่วงแรกๆเลยเนาะ ก็คือเจ้านี่ครับโอโรจิมารุนั่นเองนะครับ ผมเป็นตัวละครที่แจกฟรีนะครับ แล้วผมว่า ตอนนี้ก็ยังยังมีคนใช้เจ้าโอโรจิมารุอยู่นะครับ แบบว่า แต่ต้องเปิดสัตว์หางแล้ว ทำให้มันกลายร่างเป็นร่างสองก่อนนะครับ ผมเห็นเยอะมากเลยนะสำหรับเจ้าโอโรจิมารุนะครับ ที่เอ่อกลายร่างเป็นร่างสองแล้วเนาะ โอเคนะครับสำหรับเจ้าโอโรจิมารุของผมนะครับ ก็มีเลเวลอยู่ที่ห้าสิบสองนะครับ ผมก็ปั้นไว้เพื่อมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ skill ก็ ตันของเวลห้าสิบสองหมดแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดู skill แรกเลยนะครับ skill แรกก็คือ คาถาเรียกหมื่นอสรพิษนะครับ ก็ ก็แค่เรียกงูออกมานะครับ แล้วก็ โจมตีศัตรูนะครับ สร้างความเสียหายให้ศัตรูนะครับ แค่นั้นเองเนาะส่วน skill แรกนะครับ ส่วน skill ที่สองนะครับก็คือเงามืองูนะครับ ก็เป็น skill ที่ปล่อยงูออกมานะครับ จากมือนะ พร้อมทำลายเป้าหมายนะครับ ก็เป็น skill ที่ ก็ทำลายครับ เป็น skill โจมตีอีกเนาะทำเอ่อทำค่าเสียหายให้กับศัตรูอีกแล้วนะครับผม ส่วน skill ที่สามก็ ผนึก ผนึก เบญจธาตุนะครับ ก็เป็น skill นะครับ ใช้พลังห้าธาตุนะครับ ผนึกจักระเป้าหมายศัตรูนะครับ พร้อม ตีทำลายแบบจักระสองเท่านะครับ ก็คือทำให้ศัตรูสงบนิ่ง เป็นเวลากี่วิกี่วิก็ว่าไปเนาะ ก็เป็น skill ที่แบบว่า ยังไงอะตึงศัตรูไว้นั่นเองนะ แล้วก็ ทำลายแบบจักระนะครับสองเท่าด้วยเนาะ ถ้าเราโจมตีแบบจักระไปโดนศัตรูที่ตึงอยู่นะครับ ก็จะ เป็น damage คูณสองนั่นเองนะครับผม skill นี้ก็เป็น skill ที่ดีเนาะ skill ที่เอาไว้เหมือนกับเหมือนเหมือนเป็น skill stun นะครับ แต่เป็น skill ทำให้ศัตรูหยุดนิ่งเนาะ ก็ถือว่าเป็น skill ดีนะครับ ส่วน skill สุดท้ายก็คือดินเกิดใหม่นะครับ skill นี้ก็คือเป็นวิชาต้องห้ามนะขั้นสูงสุดนะครับ ที่คิดค้นโดยโฮคาเงะรุ่นสองเลยนะครับ สามารถทำให้เอ่อ คืนชีพได้นะฟื้นคืนชีพได้เนาะ ก็คือทำให้นินจานะศัตรูที่ตายไปนะครับ ฟื้นคืนชีพโดยมี เอช พี เป็น สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของร่างเดิมนะครับ อธิบายง่ายๆเลยนะครับ skill ที่สี่นี้ก็คือ สมมติว่าเราไปจมเราต่อสู้ใช่ไหมครับแล้วเราฆ่านินจาตัวแรกของศัตรูได้นะครับตัวแรกได้นะคือไม่จำเป็นว่าต้องเป็นตัวแถวหน้าแถวหลังแถวกลางนะครับคือตัวไหนก็ได้ที่เราฆ่ามันก่อนตัวแรกนะครับ เจ้าตัวนั้นก็จะคืนชีพขึ้นมานะครับพร้อมกับ เอช พี เนาะ อันนี้ผมอัพที่เวลสิบสองนะครับก็จะเป็น สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนาะ ก็พร้อมกับคืนชีพขึ้นมาพร้อม เอช พี เท่านั้นนะครับก็เหมือนกับฝั่งเรามีหกคนเลยนะครับถ้าเราทำอย่างนี้ได้เนาะถือว่าเป็น skill ที่ค่อนข้างใช้ได้อยู่นะสำหรับ แต่ว่า ถ้าเราไปเจอพวกตัวที่แบบว่า ถึกๆหรือว่าสูสีกันหน่อยอย่างเงี้ยเราก็จะไม่สามารถฆ่ามาได้ในในไม่กี่ครั้งนะครับ skill นี้ก็จะแทบไร้ความหมายเนาะถ้าเราตายก่อนเนาะแต่ถ้าไปเจอศัตรูที่อ่อนกว่าอย่างนี้นะครับเราก็สามารถฆ่ามันได้ก่อนเนาะ ก็ถือว่าเป็น skill ที่โอเคนะครับสอง skill นี้เนาะ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะไปเล่นให้ดูกันเลยดีกว่านะครับสำหรับเจ้าโอโรจิมารุนะครับความโหดของมันจะขนาดไหนกันเชียว อ่าเป็นด่านนี้ก็ได้นะ เออโอโรจิมารุโอเค บวกหนึ่งนะครับโอโรจิมารุผมแค่หางเดียวนะครับเดี๋ยวเราดู skill มันเนาะ อันนี้ตีธรรมดานะครับโดนตัวเดียวนะ อันนี้ครับ skill ที่สามนะครับทำให้ศัตรูใช้พลังจักระไม่ได้เนาะแต่ไม่ได้หยุดนิ่งนะครับ แต่ในนั้นมันเขียนหยุดนิ่งนะครับแต่ในในนี้ไม่ได้หยุดนิ่งเนาะแล้วก็นี่ครับเห็นไหม skill ที่สี่ครับศัตรูที่ตายนะครับจะถูกคืนชีพมาใหม่นะครับจะมีตาบนหัวเนาะสังเกตเมื่อกี้นี้ อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวผมเร่งความเร็วอันนี้ไปก่อนนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวคอยดูนะครับศัตรูที่ตายไปนะครับจะมีตาขึ้นบนหัวนะครับอันนั้นคือ ตัวที่ถูกคืนชีพขึ้นมาเนาะ โอเคนะครับใช้ skill ไปครับนี่ครับ ต่อไปครับเดี๋ยวรอก่อนนะครับ นี่ครับเห็นไหมตายแล้วครับจะมีอันนี้ขึ้นบนหัวก็คือโอโรจิมารุคืนชีพเจ้าตัวนี้ขึ้นมานะครับเห็นปะ นี่ครับก็เป็นนี่ครับเป็นกองกำลังให้เราได้เนาะ แต่ผมรู้สึกว่า ในตาหนึ่งนะครับในการต่อสู้หนึ่งครั้งอย่างเงี้ยนะครับ เหมือนว่า skill สี่มันจะใช้ได้แค่ครั้งเดียวต่อหนึ่งครั้งอันนี้นะครับ อ่าอันนี้มาหน้าใหม่ก็ใช้ก็ใช้ใหม่ได้นะครับเดี๋ยวเราจะใช้ ulti แล้วครับ ulti ครับ ป๊าบโอ้โหงูยักษ์ครับอูมเข้าไปครับโอ้โหโดนทั้ง map นะครับโดนทั้ง map โดนทั้งทีมเลยนะ โอเคโอ้โหโดนล็อกแล้ว เจ้าโอโรจิมารุก็ ผมก็เห็นยังมีคนเล่นอยู่เนาะเล่นอยู่พอสมควรนะครับสำหรับเจ้าโอโรจิมารุเนาะก็ skill มันก็มีดีนะแต่ผมไม่รู้ว่าร่างสองมันมัน skill มันบวกเป็น skill อะไรเพิ่มขึ้นมาอีกนะเพราะว่าร่างสองเนี่ย ถ้าเราปลดล็อกสังหารครบแล้วเราเอ่อทำให้มันเป็นร่างสองได้นะครับมันก็จะมี skill จากสี่ skill นี้ครับมันก็เพิ่มอีก skill หนึ่งเป็นห้า skill เนาะแต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันคือ skill อะไรเหมือนกันนะเพราะผมก็ <laughs> ไม่ได้ปั้นโจโรจิมารุไว้เลยนะครับแต่ถือว่าเดิมๆมันก็ถือว่าใช้ได้เนาะ มี damage ครับ skill หนึ่ง skill สองเป็น damage ส่วน skill สามก็ทำให้ศัตรูเนี่ยใช้ skill ไม่ได้เนาะสังเกตจะมีรูปเครื่องหมายบนหัวเมื่อกี้นี้สีขาวๆนะครับก็ศัตรูจะใช้ skill ไม่ได้นั่นเองส่วน skill ที่สี่ก็ เรียกได้ว่าคืนชีพศัตรูขึ้นมาเนาะก็เป็น skill ที่ เสริมทีมให้เราแกร่งขึ้นนะครับในสนามรบเนาะโอเคนะครับสำหรับเจ้าโอโรจิมารุนะครับเอาไว้แค่นี้กันดีกว่าเนาะ ใครอยากให้ผมทำอะไรก็เม้นได้นะครับแล้วก็ ถ้าอยากคุยกับผมส่วนตัวหรืออยากแลกเปลี่ยนข้อมูลอะไรกันก็แนะนำนะครับเข้ามาใน Discord ใต้คลิปนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ทุกคลิปเลยนะครับก็เข้ามาจอยนะครับเข้ามาพูดคุยกันได้สนุกสนานนะครับแล้วถ้ามีใครมีเกมไม่ว่าจะในโทรศัพท์หรือในคอมนะครับที่มันเล่นด้วยกันได้ออนไลน์แล้วผมเห็นว่าเอ้ยน่าสนุกดีเดี๋ยวผมจะไปเล่นด้วยนะครับแล้วก็อัดคลิปมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันด้วยเนาะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามช่องเราด้วยนะครับเป็นช่องน้องใหม่นะครับคนติดตามก็ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับฝากด้วยนะครับขอบคุณครับ